สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TAPaco เกม Ragnarok X Next Generation กับตัวละคร Wanderer หรือ Dancer นะครับคลาส3นะ วันนี้สิ่งที่เราจะทำกันก็คือ เดี๋ยวเราจะมาย่อยนะครับผม ตัว มีด นะครับ Dragon Killer 2 บ้าง ที่มันมีติดบวก 6 อยู่ แล้วก็มีติดอัปเกรดนะครับ หากใครไม่รู้ก็คือมีดมันไม่สามารถย้ายไปไหนได้เลยนะครับผมก็มองว่ามีดมันทำยากอ่ะ มีดมันยากเกินไปจริงๆ มันต้องมีงบถึงในระดับ มากๆเลยนะครับ ถ้างั้นผมขอย้ายเลยแล้วกันนะ ผมขอย้ายไปก่อน ไม่ไหวจริงๆนะครับ แล้วถ้าสมมติโลกมาผมอาจจะไปโลกอีกรอบนึงนะครับ แต่ดูท่าทางแล้วผมชอบแบบนี้มากกว่า มันเล่นง่ายกว่าด้วย ผมบอกว่าย่อยเราก็ต้องย่อยใช่ไหมครับ ได้มา 2,000 แล้วได้แร่มาบึบพับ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  น้ำหนักเกินแน่นอน 4,050 4,050 โอเค ผมพร้อมแล้ว ทุกคนพร้อมหรือยังครับ เราจะมาย่อยนี่ Dragon Killer 2 บ้างที่ผมใช้เวลาทำมาเกือบ 6 เดือนนะครับ มากกว่า 6 เดือนด้วย เพราะว่ามันตีบวกด้วยเนาะ พูดแล้วก็เศร้านะครับ แต่เราก็ต้องไปครับ เราต้องไปครับ
เราต้องไปครับเรียบร้อยครับผม
อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นเราคนจะไปก็ต้องไปครับ คนจะไปก็ต้องไป ใครห้ามไว้ก็คงไม่อยู่ เอาล่ะเราจะต้องอยู่ที่เฮดเกียร์ เอาละนะ ขออันนี้ ขอไหนดี อยากได้อันบนเนี้ยอันนี้ผมมีแล้ว จริงๆกับตันแฮทผมก็อยากได้นะถ้าเอามาใส่น่าจะเฟี้ยวฟ้าวน่าดู หรือไม่ก็เขาก็ได้เขาก็ได้ อันไหนก็สักอันนะครับ โดยเฉพาะดิวิวิงเนี่ยอยากได้มากจริงๆนะ อันนี้ผมอยากได้นะ พร้อม 1 2 3 ไป มันชอบค้าง บางทีเครื่องร้อนก็เป็นนะครับ ตั้งแต่ผมเล่น ROX มา มือถือผมไม่เคยได้ใส่เคสอีกเลย ชึบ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 เดวิลูชิ ปึ๊บ อ่ะโอเค อย่างน้อยก็ไม่ซ้ำ ผมเอาแล้วนะ ผมเอาแล้วนะ เอาแล้วนะ มันมีอยู่แค่12 สิ่งที่ผมอยากได้คืออันนี้ นะครับผมใช้เหรียญทั้งหมด 5,000 ผมน่าจะได้แค่รอบเดียว นะ ได้แค่รอบเดียว ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเลยครับ และชึบ โอ้ย เอายัง เครียดแล้วเนี่ย เครียดนะเนี่ย เครียดนะเนี่ย เอายัง เอาแล้วครับ ได้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย โอ้โห เอาเรื่อง ปาดโถ มันมาว่ะ มันมา มันมา อันนี้ผมค้างแล้ว <laughs> ได้ผมค้างเลยเรื่องดีเกินไปมุ้ยเรื่องดีเกินไปมุ้ย นี่ไงค้างไปเลยไงล่ะ ค้างแล้วมัน rollback โถไม่ผมมีหลักฐานแล้ว ผมอัพลงหมดแล้ว ผมอัพลงหมดแล้ว ก็สองรูอะครับ ก็แว่นสองรูอะครับ ยังไม่มีปากแดก ยังไม่มีปากแดกนะ แต่แว่นนะสองรูมาแล้วอะครับ